ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าคลอง วันนี้ผมจะเอาพระสมเด็จระฆังยุคปลายนะครับ สร้างในปีพ.ศ. 2414 นะครับปลุกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังนะครับ สร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะครับ พระนี้ก็ เขาเรียกกันพระพิมพ์พระประธานนะครับพิมพ์พระประธานนะครับ เป็นพระพิมพ์ที่สวยงามมากครับรูปแบบ จำลองนะครับการแกะมาจาก องค์พระประธานที่อยู่ในวัดระฆังนะครับ แล้วก็ แกะแม่พิมพ์โดย ช่างหลวงนะครับช่างหลวงนะครับช่างสิบหมู่ช่างหลวงนะครับเพราะว่าในสมัยนั้นครับในปีพ.ศ. 2414 นะครับก็คือ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าลัดดาวัลย์นะครับกรมหมื่น ภูมินทรภักดีนะครับเป็นผู้ ทรงควบคุมการออกแบบพระสมเด็จพระพิมพ์วังหน้าวังหลวงวังหลังนะครับและพระสมเด็จระฆังนะครับในยุคนั้นนะครับพระจึงได้ออกมาสวยงามนะครับจึงให้ควบคุมพวกช่างสิบหมู่ช่างหลวงนะครับ แกะแม่พิมพ์นะครับ พระพิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์ ต้นแบบก็คือในวัดระฆังนะครับในพระอุโบสถพระประธานนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ลองเข้าไปดูครับ หน้าไอ คอท่านคือภาษาเราครับคือภาษาตัวคอเราครับจะมีเส้นลำคอครับเส้นคอนะครับแล้วก็ พักใหญ่นะครับ มีสังกติชัดเจนนะครับหัวไหล่ยุบนะครับชัดเจนนะครับ สวยงามครับแล้วก็มีเส้นนิสินะเขาเรียกว่าพิมพ์พระประธานนะครับสวยงามมีกรอบสวยครับ พระพิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์ที่สวยงามนะครับคือเก่าธรรมชาตินะครับดูง่ายนะครับพระนี้ก็ ผ่านการตรวจสอบมาเรียบร้อยนะครับ คือยังมีคราบเก่าคราบอะไรให้ดูชัดเจนนะครับดูได้ครับ ลึกสวยงามนะครับเขาบอกว่าพระยุคนี้จะลึกนะครับลึกและสวยคมชัดนะครับแล้วก็เก่าตามธรรมชาตินะครับ สวยงามครับ ดูด้านหลังนะครับดูครับเอกลักษณ์พระสุรคังยุคนี้จะเป็นคลื่นอย่างนี้ครับลองท่านมีตำราของวัดระฆัง ท่านก็มาเปิดดูได้นะครับเปิดดูได้ครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ น่าจะมีมาครับอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับด้านหลังวัดระฆังเขาจะเป็นคลื่นอย่างนี้ครับนี่ครับ เป็นคลื่นครับดูครับเป็นคลื่นอย่างนี้ครับ คลื่นอย่างเหี่ยวหด คือเป็นการเหี่ยวหดนะครับเหี่ยวหดของเนื้อผ้าครับเพราะเนื้อผ้ายุคนี้ใช้ข้าวสุกกล้วยนะครับแล้วก็ปูนเปลือกหอยนะครับแล้วก็น้ำมันตังอิ้วนะครับ เขาจะเป็นคลื่นอย่างนี้ครับจะเป็นคลื่นอย่างนี้ครับนะครับ เป็นคลื่นครับเพราะว่าเขาจะเหี่ยวหดนะครับเหี่ยวหดนะครับเหี่ยวหดเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็ตามรูปแบบการกด ของการกดบล็อกแม่พิมพ์นะครับจะเป็นลักษณะนี้ครับ พระชุดนี้จึงจะได้ มาคนมายุคหลังที่นักการเล่นสะสมก็จะเล่นยุคนี้ครับยุคปลายนะครับยุคปลายที่เพราะว่านะครับ และยุคปลายนี้ก็จะสร้างกันเยอะครับสร้าง 84,000 องค์นะครับแล้วก็ บางครั้งก็ใช้แล้วต่อมาในสิ้นสุดของ ท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพงศรีที่ท่านได้ สร้างพระยุคนี้คือสร้างในปีพ.ศ. 2414 แล้วต่อมา ปีพ.ศ. 2415 ท่านก็ สิ้นชีพศักดิ์คือมรณภาพลงนะครับแล้วก็ต่อมาก็มีการเอาบล็อกแม่พิมพ์นี้ ได้กดต่อไปอีกนะครับก็ต้องดูให้ดีครับแต่ว่าได้ปลุกเสกของจาก ก็ได้มีการปลุกเสกในวังหลวงนะครับก็คือเป็นบล็อกแม่พิมพ์ที่ คนชอบนะครับก็ได้แกะแม่บล็อกแม่พิมพ์ขึ้นมาใหม่ก็มีนะครับแล้วก็ได้ปลุกเสกกันขึ้นมาอีกนะครับก็คือมายุคหลังก็เป็นหลวงปู่แก้ววัดคือวันนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับหลวงปู่สุขวัดปากคอมเท่าหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับในยุคสร้างเรื่อยมาครับจนถึง 2451 นะครับเป็นสร้างของวังหลวงนะครับแต่ก็ถ้าจะเล่นก็คือถ้าที่คนนิยมก็คือสร้างทันท่านเจ้าบุคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพงศรีครับคือพิมพ์นี้ครับคือองค์นี้ครับนะครับสวยงามครับ จะดูง่ายครับคือพระที่สร้างทันไม่ทันเขารูปแบบไม่เหมือนกันนะครับแต่ดูคล้ายกันนะครับ ดูคล้ายกัน ก็คือหลายๆท่านก็คือบางทีไม่เข้าใจนะครับคือพระสมเด็จพระคังเขาสร้างกันเรื่อยมาแต่ว่าสร้างที่วังหลวงนะครับเพราะว่ามีการสร้าง ประเพณีการสร้างพระกันเรื่อยมานะครับสืบต่อกันมาถึงคือว่าต้องการ สร้างพระให้ถึง 5,000 ปีนะครับสืบศาสนาถึงให้ถึง 5,000 ปีครับ สวยงามไหมครับดูรอยปริรอยอะไรครับสวยงามเนี่ยคือวัดระฆังนะครับเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับมีข้าวน้ำมันต่างอิ้วออกมาครับแล้วครับ สวยงามครับดู ครับ ดูภาพเต็มนะครับดูภาพเต็มก่อนนะครับเดี๋ยวจะขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูอีกทีนะครับจะสโคปให้ดูนะครับ เราดูภาพเต็มก่อนนะครับ ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วต่อมาเราก็จะดู ขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูนะครับ อันนี้เรียก สมเด็จพระคังพิมพ์พระประธานนะครับ สิงห์สองนะครับสิงห์สอง ต้นแบบในพระ ประธานในอุโบสถวัดระฆังนะครับเป็นต้นแบบนะครับ เพราะเหมือนกันมากครับเหมือนกันมากครับ เพราะสร้างที่วัดระฆังก็ต้องเอาต้นแบบวัดระฆังนะครับ เพราะเหมือนกันมาก ครับ ดูเส้นคอท่านครับสวยงามครับ พลิกให้ดูครับ เส้นคอคมมากครับ ขาวเส้นคอ ชัดเจนนะครับ สวยงามครับ ปริได้สวยมากครับองค์นี้ปริได้สวยมากครับ เก่าเหี่ยวหดนะครับนี่คือการเหี่ยวหดครับ พระสมเด็จคลังต้องเหี่ยวหดนะครับปริ ยุบย่นนะครับยับ เปลี่ยนแปลงทางกายภาพเพราะ พระยุคนี้ผสมด้วยปูนเปลือกหอยนะครับ ด้วยข้าวสุกกล้วยน้ำว้าแล้วก็น้ำมันตังอิ้วผงพุทธคุณเกสรนะครับผงพุทธคุณทั้ง5นะครับแล้วก็แร่ธาตุกายสิทธิ์ แล้วก็มีเศษ พระหักแตกพระเก่าพระกำแพงนะครับแล้วก็มีทั้งอัญมณีนะครับ มีผงวิเศษนะครับผงดาวกระจายผงช็อกเหลืองพวกนี้ครับนะครับ ลงขยายให้ดูนะครับ ครับตอนนี้ลงขยายด้วยกล้อง 1600x นะครับ นี่คือพระพักตร์ใบหน้าท่านนะครับเดี๋ยวจะซูมดูเนื้อข้างในครับ จะมีแสงสว่างแล้วก็มีคราบ เป็นฟิล์มนะครับคือเป็นพวกนี้เป็นพวกปูนเปลือกหอยนะครับ แล้วก็จะมี DNA ของพระสุรคังครับมัดสี อะไรครับสีฟ้าครับ สีฟ้าและสีน้ำเงินครับ นะครับสวยงามครับนี่คือเป็น อันนี้จะเป็นพวกคราบ ดินศักดิ์สิทธิ์นะครับดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ สวยงามครับ อันนี้ผสมกล้วยน้ำว้าข้าวสุกนะครับ แล้วก็ปูนเปลือกหอยตำรวม น้ำว่านนะครับแล้วก็มีผสมด้วยไอ้ ผงพุทธคุณของท่านนะครับแล้วก็มีน้ำมันตังอิ้วนะครับผสมนะครับขึ้นมาเหลืองๆพวกนี้ครับ น้ำมันตังอิ้วครับสวยงามครับ ดูการเหี่ยวหดย่นธรรมชาติครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงธรรมชาติครับดูครับ ขาวๆพวกนี้นะครับ โอ้โหนี่สวยครับ มีเศษพระเก่านะครับสวยงามมากครับ เศษพระกำแพงครับสวยงามครับโอ้โหสวยงามมากครับ เจอแคลไซต์ทับถมแล้วครับดูครับดูครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงครับ แคลไซต์นะครับจะงอกทับอยู่ด้านในครับงอกอยู่ด้านในออกมานะครับเห็นครับ นี่คือขยุ่ยหมดแล้วครับ เพราะว่าเศษผ้าแตกเขาทุบนะครับเขาตำนะครับตำแล้วก็ผสมเข้าไปนะครับมองอก ตำหยาบๆนะครับนี่คืออันนี้ก็คือไม่ใช่อันนี้คือทรงละเอียดนะครับ คือยุ่ยหมดแล้วครับดูครับนี่คือเศษผ้าแตกผ้ากำแพงนะครับ ดู สวยงามมากครับ เจอแคลไซต์ทับถมหมดแล้วครับ ขึ้น ซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อเดียวครับนี่ครับเขาซึมไปอยู่ในเนื้อเดียวครับคือการเวลาเนี่ยครับเขาดูแค่นี้แหละครับ คนเล่นของเก่าโบราณเขาดูการเวลานี่ครับดูการเวลานี่ครับดูครับ นี่คือพระยุคปลายเป็นปูนเปลือกหอยจะดูง่ายครับดูง่ายเขาดูการเวลาดูอายุนะครับแล้วก็แคลไซต์จะขึ้นทับถมเยอะนะครับขึ้นหนาความหนาแน่นของแคลไซต์นะครับ มันไม่เหมือนกับพระ